มีคนวางของรกๆบนเคาน์เตอร์ในห้องน้ำ ไม่รู้หรือว่าติดตั้งชั้นวางดูดติดกำแพงนี้ได้ มันใช้งานสะดวกมาก ติดมันไว้บนผนัง กดให้แน่นอีกหน่อยก็จะติดตั้งได้อย่างมั่นคง เครื่องสำอางและแก้วน้ำบนโต๊ะสามารถจัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบ ด้านล่างยังสามารถระบายน้ำได้ ใช้เสร็จแล้ววางไว้สะดวกมาก การทำความสะอาดที่สำคัญก็สะดวกขึ้น เคาน์เตอร์ห้องน้ำก็ดูเรียบร้อยและสวยงาม ที่ข้างก๊อกน้ำในห้องน้ำติดตั้งชั้นวางของแบบนี้ ตอนนี้โต๊ะสะอาดและเรียบร้อยมากขึ้น มันคือการออกแบบของถ้วยดูดนำไปติดไว้ที่ผนัง หากขันแน่นขึ้นอีกก็จะติดแน่น ด้านล่างเป็นแบบโปร่งไม่สะสมน้ำและไม่ขึ้นรา เครื่องสำอางที่ใช้เป็นประจำและแก้วแปรงสีฟันวางได้ จัดเก็บอย่างเรียบร้อย การทำความสะอาดพื้นผิวก็สะดวกมาก ติดตั้งอันหนึ่งข้างฝักบัว สามารถเก็บแชมพูและสบู่อาบน้ำ มีน้ำก็ไม่ตก สวยและใช้งานได้ดี
วางบนก๊อกน้ำมีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ต้องเจาะรูสามารถแขวนบนผนังได้ โต๊ะจะไม่รก ติดตั้งชั้นวางของแบบนี้ พื้นผิวสะอาดและเรียบร้อยขึ้นมาก มันติดอยู่บนผนังด้วยถ้วยดูด เอาไปแปะที่ผนัง รัดให้แน่นอีกครั้งแล้วจะติดแน่น ด้านล่างเป็นการออกแบบแบบโปร่งแสง ไม่ขังน้ำ วางของใช้ในชีวิตประจำวันแก้วน้ำล้างหน้ายางรัดผมกิ๊บติดผม สามารถเก็บไว้ข้างบนได้ การทำความสะอาดพื้นผิวก็สะดวกมาก ติดตั้งข้างฝักบัว สามารถเก็บแชมพูและสบู่อาบน้ำ กันน้ำหลุดร่วง
ติดตั้งชั้นวางของสำหรับอ่างล้างมือที่อ่างล้างมือ ก็สามารถเรียบร้อยมาก ก่อนหน้านี้อ่างล้างมือมักจะรกอยู่เสมอ ทั้งไม่เป็นระเบียบและทำความสะอาดยาก แต่หลังจากใช้มาแล้ว เพียงแค่นี้คุณก็สามารถจัดเก็บทุกสิ่งไว้บนผนังได้ ทั้งสะอาดและสวยงาม ด้านล่างของมันถูกออกแบบให้เป็นแบบโปร่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมเลย จะไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานปกติของก๊อกน้ำทำให้การทำความสะอาดพื้นผิวง่ายขึ้นมาก มันยังเป็นแบบดูดติดอยู่ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ทำให้ผนังเสียหาย ไม่ทิ้งคราบกาว และวันนี้ขายตรงจากโรงงาน คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ ลดทันที 80% และจัดส่งฟรีถึงบ้าน มีจำนวนไม่มาก เพื่อนที่ชอบรีบสั่งซื้อเลย